สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ Shoot or Die นะครับ หลังจากที่หายไปหลายวันนะฮะเนื่องจากติดภารกิจถ่ายงานด่วนนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะวิธีการ ปรับโทนสีภาพใน Lightroom นะครับ จาก ภาพธรรมดาให้กลายเป็นโทนสีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกแนวอ่าวินเทจนะฮะเป็นโทนสีออก พาสเทลพาสเทลหน่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ภาพนี้เช่นเคยครับ ผมเอาภาพตัวอย่างมาจากเว็บไซต์ พีเซล ดอท คอม นะฮะ เป็นเว็บไซต์ฟรีสต็อกที่สามารถนำรูปภาพมาสร้างคอนเทนต์ได้ฟรีๆนะฮะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ อ้าวมา ก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมจะมา คุมแสงโดยรวมของภาพก่อน อ่า ในที่นี้ผมจะดันไป exposure ขึ้นหน่อยนะฮะ เพื่อให้ภาพมันสว่างขึ้น ลด contrast ลง อ่า ลด contrast ลงครับ ต่อมานะฮะ ในส่วนของไฮไลท์ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตปรับลงนะครับ อืม ประมาณนี้ Shadow Shadow ผมจะขอดันขึ้นนิดนึงฮะ ดันไว้ขึ้นให้ภาพดูใสขึ้นนะครับ อ่า ในส่วนของ Black นะฮะ ผมก็จะดันลงหน่อย เพื่อให้ในมิติ อ่า ในที่เป็นมิติสีดำดูลึกมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาฮะ Vibrance นะฮะ ลดลงครับ ให้สีโดยรวมมันดูจืดลงหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เราข้ามมาดูในส่วนของ Color ก่อนฮะ เพื่อมาดันสีผิวของตัวนางแบบ ให้ อ่า ให้สีไม่ดูซีดเกินไปนะครับ เราก็มาดัน Saturation ในส่วนของ สีส้มขึ้นนะฮะ ตามด้วยสีแดงครับ ใครไม่ทันกดพอสแล้วก็คลิกดูย้อนหลังได้นะฮะ เพราะว่าผมจะพยายามทำคลิปให้มันกระชับ มากที่สุดนะฮะ เท่าที่จะทำได้ อ่า โอเค ประมาณนี้นะฮะ ให้เรามาที่ Tone Curve นะครับ ในอันดับต่อไปนะฮะ สังเกตที่ Channel ตรงนี้นะครับ ตามเมาส์ชี้นี่นะฮะ เรามาที่ส่วนของ Red ก่อนนะฮะ ในส่วนของ Red เนี่ย ผมจะดันกราฟด้านขวาบนลงนะฮะ อ่า พอเราดัน นี่ฮะ ขวาบนสุดนะครับ ดันลงมาฮะ พอเราดันลงมาเนี่ยมันจะติดอมสีเขียวหน่อยนะครับ อ่า แล้วเราก็ดันกราฟด้านซ้ายล่างสุดนะฮะ ดันขึ้นครับ นิดหน่อยฮะ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ เห็นไหมฮะว่าในส่วน ในส่วน อ่า ส่วนลึกของภาพนะฮะ ส่วนชาที่เป็น shadow ของภาพเนี่ย มันจะติดสีแดงออกมาครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นไฮไลท์มันก็จะอมสีฟ้าๆเขียวๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยภาพสไตล์วินเทจที่เขาเรียกกันเนี่ย มันก็จะมีเป็นมิติสีน้ำเงินนะฮะ อมม่วงๆขึ้นมาหน่อยให้เราไปที่ blue ครับ เราดัน blue ในกราฟส่วนซ้ายล่างขึ้นมานะฮะ คล้ายๆเหมือนกับสีแดงเลยครับ เราดันขึ้นมา อ่า ดันให้มันได้ประมาณหนึ่งนะฮะ อ่า ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราดูความแตกต่างก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ สีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อ่า ในส่วนของ tone curve ตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งแล้ว แล้วเราก็มาเติมเอฟเฟกต์ให้กับภาพหน่อยนะฮะ โดยการใส่ grain ภาพนะ ให้มันเหมือนเนื้อฟิล์มหน่อยๆนะครับ ในที่นี้ผมจะอัด grain ไปประมาณสัก ยี่สิบห้า นะฮะ อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะซูมดูนะ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวปิด grain เปิด grain ให้ดูนะฮะ อันนี้คือปิดนะครับ เห็นไหม พอเราเพิ่ม grain ขึ้นไปเนี่ย นี่ฮะ เนื้อของภาพมันจะดูมี noise มีรายละเอียดมากขึ้นนะฮะ จะดูเหมือนเนื้อฟิล์มหน่อย อ่า ต่อมาฮะ เดี๋ยวพอดีผมลืมไปนิดนึง อ่า เรากลับมาที่ tone curve ก่อนครับ ปรับตรง Channel เป็น อาร์ จี บี นะฮะ ในส่วนของ อาร์ จี บี เนี่ย อ่า ตรงเนี้ยจะเป็นแล้วแต่สไตล์ภาพของแต่ละคนแล้วนะครับ บางคนถ้าชอบโทนภาพวินเทจแบบ อ่า ที่มันมีมิติค่อนข้างเทาๆนิดนึง คือมิติไม่ได้ลึกนะครับ contrast น้อยๆนะฮะ เราก็ดัน ดัน curve เหมือนที่เราดันสีแดงครับ ดันขึ้นมา เนี่ยฮะ curve ด้านซ้ายสุดเราดันขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมฮะ ภาพมันก็จะดู ค่อนข้างตุ่นๆนิดนึงนะฮะ แต่ในที่นี้ผมผมผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ ให้มันตุ่นๆอย่างเงี้ยครับผมก็เลยจะปล่อยไว้ นะฮะ อ่า ถ้าเรารู้สึก ว่าสี มันยังไม่สะใจเราก็ลงมาในส่วนของ Split Toning ต่อนะฮะ ในตรงส่วนของไฮไลท์เนี่ยเราจะอัดสีเขียวน้ำทะเลลงไปอีกนะครับ อ่าในที่นี้ผมจะใช้ประมาณ นี่ประมาณนี้ฮะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ อ่า ดันแซดของมันขึ้นมาฮะ โอเค ในส่วนของ Shadow ผมก็จะดันสีน้ำเงินอมม่วงขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ อ่า ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ ดันขึ้นมาครับ นิดนึง แล้วก็ปรับ balance ดูตามความเหมาะสมนะฮะ ว่าอยากให้ skin tone ของนางแบบหรือภาพโทนรวมของภาพประมาณไหนฮะ อ่าในที่นี้ผมเอาประมาณนี้พอ โอเค จะเพิ่ม vignette หน่อยก็ได้นะฮะ ให้มันเหมือน ภาพจากกล้องฟิล์ม อ่ะ เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยครับกับการ ปรับภาพให้เป็นโทนสีแนววินเทจนะฮะ ในโปรแกรม Lightroom แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ส่วนหลังจากนี้ใครจะเอาไปจบ ไป retouch ผิวอะไรต่อใน Photoshop ก็แล้วแต่สไตล์การทำงานของแต่ละคนเลยนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่านะฮะที่ยังไม่ทราบวิธีนี้นะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สอนตกแต่งภาพ ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการแต่งภาพครับ แล้วพบกันใหม่กับ Shoot or Die ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ